สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องนะครับมื้อนี้ก็ เป็นมื้อวันพระนะครับ วันศีลใหญ่เพิ่นว่านะครับ บ้านเฮาว่าศีลใหญ่นะครับ มื้อนี้แอดมินก็ได้นำเอาผลไม้นะครับ ผมมาไหว้ปู่ไหว้เจ้าที่เจ้าทาง นะครับ ขอโชคลาภนำเพิ่นนะครับ มื้อนี้ซึ่งมื้อนี้พอไหว้นะครับแอดมินก็ได้จุดธูปเสี่ยงโชคพร้อมนะครับ นี่เป็นธูปที่แอดมินจุดนะครับ พอเฮงจุดไว้แล้ว เดี๋ยวจังมาเบิ่งตัวเลขนะครับ กษาเด้อสาธุเด้อปู่เด้อ มื้อนี้มื้อสันวันดีลูกหลานมาขอโชคลาภนำปู่เด้อขอให้ตัวเลขในธูปที่ลูกหลานจุดไว้นี่เป็นตัวเลขโชคลาภให้กับลูกหลานผู้เขามาพบมาพ้อมาเห็นเด้อ มื้อนี้มื้อสันวันดีคักแล้ว ลูกหลาน ได้ มาพร้อมหน้าพร้อมตากันมานอบน้อมขอพรจากปู่ขอโชคลาภจากปู่เด้อขอให้ปู่เมตตาลูกหลาน ให้ลูกหลานมีโชคลาภขอให้ปู่ปัด ตัวเลขโชคลาภงวดวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดให้เป็นตัวเดียวกับเลขอยู่ในธูปดอกนี้เด้อปู่เด้อสาธุเด้อ ไหว้ผลไม้ประจำวันพระธรรมดานะครับ คลิปนี้แอดมินก็สิลงไปทั้งสามช่องทางเลยนะครับ แต่จะบ่ลงไปในเพจนะครับ คันพี่น้องไปเห็นในเพจแสดงว่า เพจนั่นเป็นเพจปลอมเพจแอบอ้างนะครับพอเฮงสิลงเฉพาะในช่อง YouTube นะครับ ลงในเฉพาะช่อง YouTube ซึ่งก็มีด้วยกันสามช่องทางนะครับ มีเฮงรุ่งเรืองห้าเก้า Channel นะครับ แล้วก็บ้านนา Tv แล้วก็ข่าวไทยบ้านนะครับ พอเฮงสิบ่นำไปลงเพจนะครับคันพี่น้องไปเห็นอยู่ในเพจแสดงว่าเพจเพจนั่นเป็นเพจแอบอ้างเพจปลอมบ่เป็นของพอเฮงนะครับ น้ำบ่ไหลสองมือนะครับน้ำอยู่ในอ่างก็แห้งคือกันนะครับ น้ำในอ่างก็แห้งลงคือกัน น้ำน้อยวันนี้ต้องหาน้ำมาใส่นะครับเอาน้ำใส่ให้ได้ ถ้าหากว่าน้ำมาก็สิได้ เอาน้ำมาใส่อ่างนะครับโอ้มาพอดีนะครับ น้ำคิดว่าจะมาแล้ว นี่เห็นน้ำไหลหนีแล้วนะครับ น้ำต้องมาแล้ว เออมาวันพระพอดี น้ำก็ไหลยากบ่อยากไหล อ้าวมาแล้วนะครับแต่ว่ามาบ่แห้ง อัญเชิญเด้อปู่เด้ออัญเชิญมาให้โชคลาภมาเบิ่งมาแยงลูกหลานเด้อ มารับเอาของไหว้ของถวายของไหว้เครื่องถวาย อ่าน้ำมาพอดีพอดี โอ้ปู่ของสีมองเห็นเลี้ยงเห็นเนาะ น้ำบ่มาสองมือลูกหลานมาเว้ามาบอกปู่ก็ให้น้ำมาพอดีพอดี เดี๋ยวแอดมินต้องเอาออกจากนี้ ให้ลงในอ่างเลยนะครับ เพราะว่าสิได้บ่มีเสียงรบกวน เดี๋ยวพาพี่น้องท่านผู้ชมนะครับมาเบิ่งตัวเลข ที่เห็นแล้ว เห็นแล้วตัวหนึ่งครับตัวที่สองกำลังโผล่นะครับ
พญานาคินี
เห็นเลขห้าขึ้นมาแล้ว
มาวิสุท
ตัวที่สองบ่รู้ว่าจะเป็นเลขหยังเป็นกลมๆนะครับเป็นแปดก็ได้เป็นสามก็ได้เป็นสองก็ได้หัวกลมๆนี่นะครับ
ตัญจามาลาโภ
แอดมินก็สิเว้าแห้งจากน้อยให้ดังก็เสียงคำบูชานะครับ
นาคาปันธาปริตา ยาจิตตังมังวันทา นาคาเทปเดเสสุนโท เวสุนเทียเทวาโป เช เมโสติยัมปี กายาวาจาจิตตังมังวันทา
สาธุเด้อปู่เด้อก็ขอให้ตัวเลขที่ลูกหลานเห็นอยู่นี่เป็นตัวเลขโชคลาภ ในงวดวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเด้อปู่เด้อ ซอยผักซอยยู่ซอยปัด ตัวเลขที่สิออกในมือนั่นหวยรัฐบาลนี่เป็นตัวเลขที่ลูกหลานเห็นอยู่นี่เด้อให้มันถือกันเด้อกับเลขธูปเด้อปู่เด้อให้เป็นตัวเดียวกัน
เช เมียเมตัญจามาลาโภ เปียโย นาคคันธาปริตัง กาย วาจาเจตังอหังวันทา นางพญานาคินี เสียปทุมมา เวสุทธิ เทวีปัว เช เม ทุติยมปี กาย วาจาจิตตัง
รอให้ธูปใหม่ลงไปเห็นโตที่สามก่อนเนาะครับเนาะ
วันทา นางพญานาคินี
ปู่เพิ่นก็ให้ประจำนะครับ
เสียปทุมมาวิสุทธิ เทวีปัว เชปริตัง
สาธุสาธุเด้อปู่เด้อ
เจตังอหังวันทา นางพญานาคินี เสียปทุมมา เวสุทธิ เทวีปัว
ตัวที่
เม
สาม
ติยมปี
ออกมาคล้ายๆเลขสองนะครับ ตัวที่สามออกมาคล้ายๆเลขสองอาจจะเป็นสองสามห้าหรือห้าสามสองนะครับ
นางพญานาคินี เสียปทุมมาวิ
น่าจะเป็นไปตามนั่นนะครับ
วีปัว เช เม อาติยมปี กา
บ่น่าสิเป็นตัวอื่นไปได้แล้วนะครับ
จิตตัง อหังวันทา นางพญานาคินี เสียปทุมมาวิสุทธิ เทวีปัว เช เม เมตัญจามา ลาโภ เปียโย นาคาคัน
ห้าสามสองสองสามห้านะครับ ห้าสามสองสองสามห้า
ยาวาจาจิต
ครบสามโตแล้วนะครับ
วันทา
ห้าสามสองสองสามห้าเด้อพี่น้องเด้อ
เทป
เป็นบ่เป็นใช่บ่ใช่กะ วัดดวงนะครับ
สุนเทีย
ปู่เพิ่นก็คงสิให้คือเก่าเพิ่นเคยให้ประจำนะครับ
เมโทติยมปี
สาธุเด้อปู่เด้อให้ลูกหลานโชคดีกับ
จิตตัง
ตัวเลขที่ลูกหลานเห็นอยู่นี่เด้อ
นาคาเทมบดีเสียสุนโท
สาธุเด้อปู่เด้อให้เป็นตัวเลขให้เป็นโชคลาภกับลูกกับหลานเด้อ ปู่ผู้มีแต่เมตตา ขอให้ ลูกหลานมีวาสนา ได้มีโชคลาภเด้อปู่เด้อ ด้วยความ ศรัทธาด้วยความเคารพนอบน้อม มื้อนี้ก็เป็น วันอังคารพร้อมนะครับ เป็นวันอังคารเป็นวันพระใหญ่นะครับ ตัวเลขที่ได้นะครับ ห้าสามสองสองสามห้านะครับ
นางพญานาชินี ศรีปทุมมา วิสุทธิ
ขอให้พี่น้องที่เข้ามา เบิ่งในช่องนะครับมาตามอยู่ในช่องจงโชคดีกับตัวเลขที่ปู่ให้มานี่เด้อ สาธุ สาธุสาธุสาธุ สาธุ